สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อธนสิทธิ์เนนจิตนพวัฒน์ เป็นคนบ้านโคกใหญ่หมู่สิบตำบลบ้านฝางอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
เป็นอะไรมาคะ
เป็นกระดูกทับเส้น มาแล้วก็ได้ผ่าตัด คอเนี่ยนะ นอนอยู่บนเตียงมาเป็นปีไม่เดินไม่ได้ พอหลังจากนั้นก็ ก็ค่อยเดินได้ ค่อยๆเดินไปเดินไปก็จับไม้อันนี้ด้วยเลย พอหายแล้วก็มาเกิดขาเท้าซ้ายนี่บวม นะ บวมก็ไปกินยาลิ้มไปขอยาโรงพยาบาลเป็นยาลิ้มเลือดกิน กินว่ายังไงมันก็ยังบวมอยู่ ก็บอกว่าเลือดดีเลือดดีแต่ว่ามันก็ยังบวม ก็พอมากินในวีออซเซ่เนี่ย ก็เริ่มดีขึ้นก็แห้งลงแห้งลงขา ฝาตีนแต่ก่อนบวมเยอะนะเนี่ยบวม หลังเท้าเนี่ยบวมเยอะๆเลย รู้สึกว่าดีมากนะยาตัวนี้ดีมากดีมาก
อยากจะฝากอะไรกับคนที่ยังไม่ป่วยไหมคะ
อยากจะฝากคนที่ยังไม่ป่วยที่ ร่างกายแข็งแรงนี่ตัวนี้ช่วยได้ ไอ้ปรับสมดุลร่างกายทุกอย่างทั้งหน้าตาผิวพรรณ จากแฟนผมนะปวดหัวกินแล้วก็หายปวดนะ หนักหัวปวดหัวกินตัวนี้ลงไปรู้สึกว่าเบาหัว นะช่วยได้หลายอย่าง ทั้งหมด ในร่างกายของคนเราเนี่ยดีมากเลยตัวนี้ยาตัวนี้นะ วีออซเซ่นะ
ค่ะ
สรรพคุณของเขาดีมาก
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ